เดี๋ยวสลับไปดูบรรยากาศในตลาดทองคำสักนิดหนึ่งคุณสุภชัยครับรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์สำหรับการเก็งกำไรในช่วงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปพูดคุยกับนายแพทย์กฤชรัตน์หิรัญยศิริประธานกลุ่มบริษัทแม่ทองสุข
ครับ
MTS GOLD นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับดูแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาฮะราคาทองคำยืนเหนือระดับ 2,000 ขึ้นมาได้หลายวันทำการติดกันมาแล้วนะครับดูแล้วทิศทางของทองคำนับจากนี้ไปมองยังไงดีครับคุณหมอครับ
ภาพรวมๆระยะ กลางกับยาวเนี่ยเป็นขาขึ้นแน่นอน
ครับ
อืม
จากการที่ ระยะยาวกับกลางเนี่ยดอลลาร์ก็คงจะอ่อน
ครับ
มากกว่า
อือฮึ
นะครับ ฉะนั้นจะทำให้ทองขึ้นแต่ระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นความผันผวน เหมือนเดิม
ครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ราคาเพิ่งหลุด 2,000 ลงมานะครับโดยที่ทองไทยเนี่ยในช่วง2วันก่อนก็ขึ้นไปทำจุดนิวไฮใหม่แล้วที่ 23,000 32,500 บาทต่อบาททองคำตอนนี้ก็ร่วงลงมานิดนึง
อือฮึ อือฮึ ครับ
ก็ หลักๆก็คือระยะสั้นเนี่ย ก็ยังมีประเด็นที่จะต้อง รบกวนใจอยู่ก็คือเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มออกมาพูดแล้วว่า อาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะถ้าเงินเฟ้อยังสูงอยู่
อือฮึ ครับ อือฮึ
ซึ่งตัวเลขที่สำคัญในอีก2วันเนี่ยจะมีเรื่องของเงินเฟ้อคือ CPI
ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องมาดูถ้า CPI อีก2วันออกมา เกิดสูงกว่าที่คาดนะฮะ
อือฮึ
อันนี้ทองจะร่วง
อืม
นะฮะแต่คิดว่าคงไม่ร่วงแบบสงกรานต์ทมิฬนะ
ครับ
เพราะวันที่ออกมันวันที่
อืม
ครับ <chuckles> ครับ
12แล้วเราว่าบ้านเราก็จะหยุดยาวนะฮะ
อะฮะ
บางคนกลัวว่าจะเกิดสงครามทมิฬอีกหรือเปล่าเนี่ย
อืมๆ
นะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าจำกันได้เมื่อ80 ปีก่อนเนี่ย
อะฮะ
มันมีสงครามทมิฬ
อะฮะ
3วันเนี่ยราคาทองร่วงไป200เหรียญ
ครับ อื
โอ้
ม
นะฮะแต่ว่าเมื่อประมาณ10กว่าปีแล้ว
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าไม่ใช่นะครับโดยภาพรวมเนี่ย
อือฮึ อือฮึครับ
คิดว่าเป็นการแค่ตกตามเนื้อข่าวที่กำลังจะเข้ามา
อือฮึ
ก็เฉพาะประเด็น GPI ตัวนี้ครับสำหรับ 2วันนี้
อืม อืมนะครับเอ๊ะถ้ามองแบบนี้ในเชิงกลยุทธ์กันบ้างครับคุณหมอครับถ้าดูแบบที่คุณหมอบอกว่าถ้ากลางถึงยาวเนี่ยโอเคเห็นภาพของขาขึ้นของทองคำชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงระหว่างที่โอเคละมีความผันผวนราคาปรับตัวลงแบบนี้ถ้าในเชิงของการลงทุน น่าจะเหมาะในแง่ของการตั้งรับหรือเปล่าครับคุณหมอ
ใช่ครับถูกต้อง
อือฮึ
ฉะนั้นในช่วงของผันผวนแบบนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่พอร์ตว่าง
อือฮึ
ก็หาจังหวะเข้าซื้อในบริเวณแนวรับสำคัญ
ครับ
แนวรับในระยะสั้นที่สำคัญคือ 1,980 เหรียญ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นแนวรับสำคัญระยะสั้นนะครับ
ฮะ
ถ้าหลุดลงไปอีกก็ต้องไปวัดตามไฟโบนัชชีแถวๆ 1,940 นะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่ง ก็ต้องดูกับตัวเลขกับความตอบรับของตลาด
อืม
นะฮะหรือในทางกลับกันถ้าตัวเลข GPI ออกมาต่ำลง
ครับ
ตลาดไม่กังวลก็จะดีดกลับไปที่ 2,000 ทันทีครับ
อืมนะครับมีอีกปัจจัยหนึ่งกรณีของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยังมีผลต่อทองคำมากน้อยแค่ไหนยังไงอยู่ไหมครับตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ถือว่ารับรู้ข่าวหลักๆไปหมดแล้ว
อือฮึ
ถ้าไม่มีข่าวใหม่ของความรุนแรงหรือความสงบ
ครับ
เชื่อว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรกับตลาดทองคำครับ
อืมอ่าฮะนะครับคุณหมอครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณหมอกิจรัตน์หิรัญยศิรินะครับ จากแม่ทองสุข MTS Gold อ้าวเป็นยังไงภาพรวมคุณสุภชัยฮะ
อืม ก็คือภาพรวมถ้ามองระยะกลางถึงยาวเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะในมุมของคุณหมอนี่มีอันนี้ภาพชัดเจนแต่ระยะสั้นเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะก็เลยอาจมีการขายทำกำไรออกมาในแง่ของทองคำแล้วก็ต้องจับตาดูในช่วงของ
อืม
2-3 วันนี้ครับเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาซึ่งคุณหมอมองว่าไม่น่าจะปรับตัวขึ้นเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรุนแรงในแง่ของการถูกขายออกมาก็ถือว่าน่าจะมีน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะในเชิงกลยุทธ์กันบ้างนะครับคุณหมอบอกว่า เอาง่ายๆคือช่วงนี้นะฮะพอร์ตว่างให้ตั้งรับไว้นะฮะสำหรับราคาทองคำก็มีกรอบในแง่ของแนวรับอยู่ที่
อืม
1,980 นะฮะเป็นแนวรับแรกแนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,940 นั่นเองนะครับ